สวัสดีค่ะ สาวๆหลายๆคนใช่ไหมคะ คงจะเคยสงสัยว่าผู้ชายที่เขามาจีบเราเนี่ย เขาจะจริงใจกับเราหรือเปล่า เขาจะมีนิสัยเป็นยังไงนะ เขาจะเผยธาตุแท้เมื่อไหร่นะ หรือว่าผู้ชายที่เราคบอยู่เนี่ย เขาจะเผยธาตุแท้เผยตัวจริงกับเราเมื่อไหร่ เขาจะหมดโปรกับเราเมื่อไหร่ เขาจะเปลี่ยนไปเมื่อไหร่นะคะ วันนี้เราจะมาดูคำตอบ สันดาน <laughs> ขอโทษนะคะ สันดานหรือธาตุแท้ของผู้ชายนะคะ ว่าเขาจะเปิดเผยกับเราเมื่อไหร่นะคะ หลายๆคนใช่ไหมคะ คงจะแบบว่าเคยได้ยินหรือเคยได้อ่านนิทานหลายๆเรื่องใช่ไหมคะ อย่างเช่นนิทานเจ้าชายกบใช่ไหมคะ เออ เจ้าชายกบเนี่ยทำนู่นทำนี่ทุกอย่างเพื่อที่จะได้อะไรนะ เออ ประมาณว่าได้แต่งงานกันแล้วก็ happy ending ใช่ไหม หรือว่าเจ้าหญิงนิทราคือเจ้าชายก็ต้องบุกฝ่า คือทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้เจอกับเจ้าหญิง แล้วพอมาจุ๊บปุ๊บ บ้านเมืองก็แบบเลิศหรูอลังการ แต่หลังจากนั้นล่ะ เกิดอะไรขึ้น มีใครรู้บ้าง ไม่มีใช่ไหมล่ะ ก่อนที่เจ้าชายเขาจะมาเจอกับเจ้าหญิงเนี่ย เขาต้องทำอะไรบ้าง ฟันฝ่าทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะให้ได้เจอกับเจ้าหญิง ในเรื่องจริงก็เหมือนกัน ผู้ชาย เมื่อเขาชอบหรือต้องการผู้หญิงเนี่ย เขาเนี่ยจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะได้คุณมาเป็นแฟนนะคะ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อได้สิ่งนั้นจากคุณ เขาจะยอมเอ่อซื้อดอกไม้ พาคุณไปทานอาหาร ดินเนอร์สุดหรู ไปทานอาหารราคาแพง พาคุณไปเที่ยวที่หรูๆ ใครใครเป็นอยู่บ้างนะ คอมเมนต์มาได้นะ แชร์ประสบการณ์นะ แล้วก็อาจจะให้ดอกไม้ทุกวันวาเลนไทน์ หรือให้เงินนะคะ หรืออาจจะเอ่อพยายามทำอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณแบบว่าพอใจชื่นใจโทรเช้าเที่ยงสายบ่ายเย็นนะคะ แล้วก็อาจจะพาคุณไปนู่นไปนี่หรือว่าอาจจะพาเข้าบ้านผู้ชายนะคะ เออ เมื่อเขาเนี่ยเริ่มที่จะเห็นแล้วว่าผู้หญิงเริ่มอ่อนที่จะไปไหนมาไหนกับผู้ชายแล้วด้วยเนี่ย เขาก็จะพาไปที่บ้านผู้ชายใช่ไหมคะ ซึ่ง ผู้ชายก็จะคิดแบบว่า อืม เริ่มแล้วล่ะ แบบว่าเขาเริ่มที่แบบรัก รักผู้ชายแล้วล่ะ ใช่ไหม แล้วผู้หญิงก็อาจจะตามไปหรือว่านะคะ อันเนี้ย อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ ถ้าเขาพาไปเนี่ย ผู้ชายเขาจะคิดว่าคุณเนี่ยสมยอมนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขา ถ้าเขาจะจับมือถือแขนหรือทำอะไรเนี่ย มันอยู่ในสถานที่เขาแล้วนะคะ อืม จะไปโทษเขาก็ไม่ได้ เพราะคุณยอมที่จะไปกับเขาเองนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่คุณเนี่ยยินยอมให้กับเขาแล้ว สิ่งนั้นให้กับเขาแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยไม่นาน เขาก็จะเริ่ม เริ่มเปลี่ยน ผู้หญิงก็เริ่มเปลี่ยน ผู้หญิงก็จะ เอ๊ะ ทำไมนะผู้ชายถึงไม่โทรมาเหมือนเดิม ทำไมไม่ดูแลไม่ใส่ใจแล้ว ทำไมไม่ให้ดอกไม้แล้ว ทำไมไม่ให้เงินแล้ว ทำไมไม่วิดีโอคอลหาแล้ว ทำไมไม่มารับมาส่ง ทำไมพูดว่าโตโตแล้ว ทำไมต้องไปรับไปส่งด้วยนะคะ เขาเปลี่ยนหลังจากที่เขาได้คุณเรียบร้อยแล้ว ลองสังเกตให้ดูให้ดีนี่นะคะ สาวๆหลายๆคน ผู้ชายเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยน หลังจากมีอะไรกันแล้วนะคะ แล้วมันก็มีนะคะ ผู้ชายที่เสมอต้นเสมอปลาย มี ถ้าคุณได้เจอคนนั้นแล้วเนี่ย เก็บเขาไว้ให้ดีนี่นะ แต่แปลกเหมือนกันนะ ว่าทำไมผู้หญิงเนี่ยชอบผู้ชาย เขาเรียกว่าอะไรนะ ร้ายๆใช่ไหม ชอบผู้ชายแบบว่านะ เมื่อผู้ชายได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ผู้ชายเขาจำได้ใช่ไหมคะว่าเขาจะมีสัญชาตญาณนักล่านะคะ เมื่อเขาได้คุณเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาก็จะเริ่มไปล่าของใหม่ ปลาใหม่ ใช่ไหมคะ หนูใหม่ เออ นี่แหละ คือสันดาน โอ้ย ขอโทษค่ะ เอ่อ ผู้ชายเขาจะเผยตัวตนหรือว่าสัญชาตญาณความเป็นนักล่าของผู้ชายออกมานะคะ คราวนี้แหละ ผู้หญิงก็คิดดูแล้วกันนะคะว่าคุณจะยอมให้ผู้ชายเนี่ยหมดโปรกับคุณเมื่อไหร่นะคะ อืม ลองพิจารณาไตร่ตรองกันดูนะคะ เอ่อ เมื่อคุณมีอะไรกับเขาแล้วเนี่ยไม่เกินหนึ่งปีหรือว่า มี อะไรกับเขาแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน ครั้งขึ้นไปนะคะ ฝ่ายชายก็จะ เหมือนแบบ ใช่ไหมปึ๊บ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 ส่วนผู้หญิงจะขึ้นตึ๊ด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 นะ มันจะสวนทางกันนะคะ ฉะนั้นเนี่ย ก็ให้ผู้หญิงพิจารณาดูดีๆนะคะว่า จะ ยอมเขาเมื่อไหร่ จะยอมให้เขาหมดโปรกับเราเมื่อไหร่ นะคะ ถามว่าเมื่อเขาได้เราแล้วเนี่ยเขาผิดไหม เขาก็ไม่ผิดหรอก เพราะคุณยินยอมให้เขาเอง ถูกไหมคะ เพราะว่าผู้ชายเนี่ย เขามีสัญชาตญาณนักล่าอยู่แล้วนะคะ อืม ก็ลองเอาพิไปพิจารณาดูนะคะ ผู้ชายคนไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ คอมเมนต์หรือให้ข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะ เพื่อให้ผู้หญิงสาวๆหลายๆคนในที่นี้เนี่ยได้เจอกับรักที่ดี ได้เจอกับผู้ชายดีๆนะคะ แล้วทุกคนคู่คนกับรักดีๆค่ะ ด้วยรักและปรารถนาดีค่ะ บ๊ายบาย